นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงการประชุมร่วมกับผู้ส่งออกผลไม้ทูตพาณิชย์และทูตเกษตรว่า หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาการส่งออกมังคุดข้ามแดนไทยไปลาวเวียดนามเข้าสู่ประเทศจีนประสบปัญหารถบรรทุกผลไม้ไทยติดค้างด่านเวียดนามที่ด่านโยอี้กวนหลายร้อยคันติดต่อกันหลายวันขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วเนื่องจากทูตพาณิชย์และทูตเกษตรได้เจรจากับทางการจีนซึ่งได้ช่วยแก้ปัญหาให้อีกทั้งจีนอยากให้ใช้บริการที่ด่านตงซิงและด่านรถไฟถิงเสียงมากขึ้น ซึ่งทางกระทรวงจะได้หารือกับสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องให้ไปใช้บริการที่2ด่านดังกล่าวเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาติดขัดอีกในอนาคตส่วนปัญหาที่เกษตรกรภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชและชุมพรกำลังขาดแคลนล้งที่จะไปรับซื้อมังคุดเพราะล้งส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีประกอบกับอยู่ในช่วงล็อกดาวน์กระทรวงจึงหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกี่ยวข้องโดยมีความเห็นร่วมกันอนุญาตให้ล้งและแรงงานจากจังหวัดจันทบุรีสามารถเคลื่อนย้ายไปรับซื้อมังคุดภาคใต้ได้พร้อมมอบหมายให้แรงงานจัดหางานจังหวัดและสาธารณสุขจังหวัดช่วยดำเนินการหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลง
ได้รับทราบปัญหานี้แล้วและก่อนหน้านี้ก็ได้เริ่มดำเนินการในการที่จะอำนวยความสะดวกตามที่ผมมอบหมายให้อธิบดีกรมการค้าภายในได้ไปประสานก่อนหน้านี้อนุญาตให้ล้งและแรงงานจากจันทบุรีสามารถเคลื่อนย้ายไปรับซื้อมังคุดที่นครศรีธรรมราชที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดอื่นๆที่ต้องการได้โดยได้มอบหมายให้แรงงานจัดหางานจังหวัดและสาธารณสุขจังหวัดได้ร่วมกันช่วยดำเนินการซึ่งภาคเอกชนพอใจมากและตัวแทนล้งรวมทั้งสมาคมล้งก็แจ้งให้ทราบว่าหลังการประชุมจะรีบประชุมล้งแล้วก็หารือร่วมกันในการที่จะรีบเคลื่อนย้ายล้งลงไปเพิ่มเติม
นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มเติมโดยจะช่วยให้ล้งที่รับซื้อหรือกลุ่มเกษตรกรที่รวบรวมมังคุดนำไปจำหน่ายต่อกิโลกรัมละ3บาทสำหรับผู้ที่รวบรวมแล้วนำไปส่งออกจะช่วยกิโลกรัมละ5บาทซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรขายมังคุดได้ในราคาดีขึ้น รวมทั้งมาตรการจัดทำกล่อง 200,000 ใบโดยให้ไปรษณีย์ผลิตและแจกจ่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการและรณรงค์ให้คนไทยบริโภคมังคุดมากขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วย
ด้านนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยเป็นตัวกลางเชื่อมโยงกระจายผลผลิตไปยังผู้บริโภคเบื้องต้นสามารถระบายผลผลิตมังคุดไปยังเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีและเรือนจำกลางพัทลุงจำนวน6ตันโดยมีเป้าหมายระบายผลผลิตจำนวน50ตันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในช่วงสถานการณ์โควิด